สวัสดีครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับแนวคิดพื้นฐานด้านการเพิ่มผลิตภาพงานในงานอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งบรรยายโดยผมอาจารย์ Yothin Suriyamart นะครับจากสาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นครับ โดยทั่วไปนะครับลักษณะทั่วไปของการบริหารจัดการเนี่ยในการดำเนินธุรกิจนะครับก็จะมีหลาย ๆ กลุ่มหลาย ๆ บุคคลมาร่วมมือกันนะครับเพื่อขับเคลื่อนองค์กรนะครับเพื่อไปสู่เป้าหมายนะครับ ก็อย่างเช่นภาพนี้นะครับจะคล้าย ๆ กับจิ๊กซอว์นะครับอย่างเช่นในในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมีแผนกจัดซื้อฝ่ายบุคคล บัญชีนะครับการผลิต maintenance นะครับคลังสินค้านะครับต่างๆ เหล่านี้นะครับ มาช่วยกันนะครับเพื่อให้จิ๊กซอว์ตัวนี้มีความสมบูรณ์นะครับ โดยก็จะมีเป้าหมายร่วมกัน เรามาดูกันว่าเป้าหมายอันดับแรกเนี่ยนะครับในการดำเนินธุรกิจเนี่ยคืออะไร ในส่วนของเป้าหมายหลักของการดำเนินธุรกิจก็คือกำไรนะครับ ซึ่งเชื่อว่าหลาย ๆ องค์กรเนี่ยก็ต้องการผลกำไรที่ที่มากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะแบ่งปันผลกำไรเหล่านี้กลับมาสู่พนักงาน กลับมาสู่เจ้าของกิจการเองนะครับ เพื่อต่อยอดธุรกิจให้เติบโตขึ้นในอนาคตต่อไปนะครับ ต่อมานะครับคำสามคำนี้เราก็จะคุ้นชินในเรื่องของการที่เราจะเพิ่มผลผลิตหรือว่าเพิ่มผลผลิตในเรื่องของการทำงานนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวแรกนะครับก็คือคำว่าประสิทธิภาพหรือว่า efficiency คำที่ สอง ก็คือประสิทธิผลหรือว่า effectiveness ส่วนที่สามเนี่ยก็คืออัตราผลผลิตหรือว่า productivity ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็จะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับ ก็มาดูว่า สาม ค่านี้จะมีวิธีการในการวัดผลยังไงนะครับ ในส่วนของการวัดประสิทธิภาพหรือว่าวัด efficiency เนี่ยนะครับ ก็จะมีสูตรหรือว่าสมการก็คือตัว output หารด้วย input จะออกมาในรูปแบบของเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ เราซื้อเครื่องจักรมาเนี่ยมีรอบของการเดินเครื่องอยู่ที่ พัน รอบต่อนาทีอาจจะได้ผลผลิตอยู่ที่ พัน ชิ้นนะครับ ปรากฏว่าเราใช้ไปนานๆปุ๊บ เครื่องจักรเริ่มมีการสึกหรอนะครับทำให้รอบต่ำกว่าค่ามาตรฐานที่มาตั้งแต่ต้นนะครับ อาจจะเหลืออยู่ที่ แปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ เมื่อหารออกมาก็จะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทีนี้ในส่วนของตัวที่ สอง ก็คือในเรื่องของการวัดประสิทธิผลหรือว่า effectiveness นะครับ เราจะวัดอยู่ที่ความสำเร็จของการบรรลุเป้าหมายนะครับ อย่างเช่นมีออเดอร์ลูกค้ามาเนี่ยสิบออเดอร์นะครับ แล้วก็เรามีนัด due date ของแต่ละรายการนะครับ ปรากฏว่าเราสามารถทำได้ทันตามกำหนดเนี่ยกี่รายการนะครับ อันนี้คือเราจะวัดที่ความสำเร็จของการบรรลุเป้าหมาย ในส่วนของค่าที่ สาม ก็คือค่าอัตราผลผลิตหรือว่า productivity นะครับ ก็จะมีสูตร output หารด้วย input เหมือนกันนะครับ แต่จะต้องแปลงออกมาในรูปของค่าเชิงมูลค่าตามเงินตราสกุลใดสกุลหนึ่งนะครับ อย่างของไทยก็จะใช้เงินบาทเป็นหลักนะครับ ในส่วนของการเพิ่มผลผลิตนะครับ เรามาดูความหมายของการเพิ่มผลผลิตและอัตราผลผลิตนะครับ การเพิ่มผลผลิตเนี่ยก็หมายถึงการเพิ่มอัตราผลผลิต โดยที่อัตราผลผลิตหรือว่า productivity เนี่ยจะแตกต่างจากคำว่าผลผลิต product หรือว่า production output นะครับ และการผลิตหรือเราเรียกว่า production นะครับ ดังนั้นคำทั้ง สาม คำนี้จึงมีความหมายที่ต่างกัน ในส่วนของผลผลิตก็คือมูลค่าผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ได้จากกระบวนการผลิตหรือการบริการ การผลิตก็คือกระบวนการในการทำงานหรือในการผลิตหรือบริการ สุดท้ายอัตราผลผลิตคืออัตราส่วนของหน่วยผลผลิตต่อหน่วยกำลังหรือวัสดุที่ป้อนเข้าไปสู่กระบวนการผลิต หรือว่าเรากล่าวอีกในหนึ่งนะครับว่าอัตราผลผลิตเนี่ยคืออัตราส่วนระหว่างปริมาณหน่วยที่ผลิตได้ต่อหน่วยทรัพยากรที่ใช้ในการผลิตนั้นๆ ทรัพยากรที่ใช้นะครับก็จะรวมถึงที่ดินนะครับ สิ่งปลูกสร้างวัตถุดิบ เครื่องจักร เครื่องมือและแรงงานเป็นต้นนะครับ ในส่วนของแนวคิดด้านวิทยาศาสตร์นะครับ การเพิ่มผลผลิตเนี่ยก็คือการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรให้คุ้มค่านะครับ โดยสมการก็คืออัตราผลผลิตหรือว่า productivity เท่ากับผลผลิตที่ได้ หรือว่า output นะครับ หารด้วยทรัพยากรที่ใช้หรือว่า input นะครับ หลักๆนะครับเราจะมีแบ่งประเภทของอัตราผลผลิตเนี่ยออกเป็น สอง ประเภทนะครับ ประเภทที่ หนึ่ง ก็คืออัตราผลผลิตย่อยหรือว่า partial นะครับ productivity นะครับ ประเภทที่ สอง ก็คืออัตราผลผลิตรวมหรือว่า total productivity นะครับ ตัวอย่างนะครับ ในส่วนของอัตราผลผลิตย่อยนะครับ จะเป็นอัตราส่วนของทรัพยากรที่ใช้ในแต่ละชนิดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อัตราผลผลิตด้านแรงงานหรือว่า labor productivity นะครับ อัตราผลผลิตด้านเงินลงทุน capital productivity อัตราผลผลิตด้านวัสดุ material productivity อัตราผลผลิตด้านพลังงาน energy productivity อัตราผลผลิตด้านวัสดุสิ้นเปลืองนะครับ expense productivity เป็นต้นนะครับสำหรับชิ้นนี้ก็จะขอยกตัวอย่างนะครับ การคำนวณอัตราผลผลิต โดยมีข้อมูลประเมินเนี่ยเป็นมูลค่าในช่วงเวลาที่เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เรามีผลผลิตอยู่ที่ สองพัน บาท แรงงานที่ใช้อยู่ที่ สามร้อย บาท เงินลงทุนที่ใช้เนี่ยสองร้อย บาท วัสดุที่ใช้ สองร้อยห้าสิบ บาท พลังงานที่ใช้ หนึ่งร้อย บาทนะครับ วิธีการในการคำนวณอัตราผลผลิตด้านแรงงานหรือว่า labor productivity เนี่ยก็เท่ากับผลผลิตที่ได้ใช่ไหมครับ สองพัน นะครับ หารด้วย สามร้อย ก็เท่ากับ หกจุดหกเจ็ด ซึ่งจะไม่มีหน่วยนะครับ อัตราผลผลิตด้านเงินลงทุนนะครับ สองพัน หารด้วย สองร้อย เท่ากับ สิบ อัตราผลผลิตด้านวัสดุนะครับ เอาผลผลิตที่ได้เนี่ย สองพัน หารด้วย สองร้อยห้าสิบ เท่ากับ แปด นะครับ อัตราผลผลิตด้านพลังงานนะครับ ก็คือ สองพัน หารด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่ม productivity เนี่ย ก็คือจะทำยังไงให้ตัวเลขในการวัดค่าอัตราผลผลิตตัวนี้สูงขึ้นนะครับ ก็จะทำให้บริษัทมีกำไรมากขึ้น มีผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะครับ ในส่วนของอัตราผลผลิตรวมหรือว่า total productivity เนี่ย ก็คืออัตราผลผลิตรวมนะครับ เป็นอัตราส่วนของผลผลิตทั้งหมดต่อทรัพยากรที่ใช้ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นอัตราผลผลิตรวมจึงแสดงถึงผลกระทบร่วมของทรัพยากรทั้งหมดในการทำผลผลิตออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะครับ เพื่อให้เราสามารถที่จะเข้าใจนะครับในส่วนของวิธีการคำนวณเนี่ยวิธีการวัดค่าอัตราผลผลิตได้มากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่น บริษัทผลิตเครื่องคิดเลขรายหนึ่งผลิตเครื่องคิดเลขได้ หนึ่งหมื่น เครื่องนะครับ มูลค่าเครื่องละ สองร้อยห้าสิบ บาท โดยใช้คนงานเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ คนนะครับทำงานคนละ แปด ชั่วโมงต่อวัน เป็นเวลา ยี่สิบ สิบห้า วัน ค่าแรงเฉลี่ยนะครับของคนงานแต่ละคนเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ บาทต่อชั่วโมงนะครับต่อมาเพิ่มปริมาณการผลิตเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน เครื่องนะครับโดยเขาก็ได้ทำการเพิ่มคนงานด้วยนะครับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สิบ คน อัตราผลผลิตเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับอ่ะเรามาดูในช่วงแรกนะครับช่วงแรกผลผลิตก็คือหนึ่ง อ่า หนึ่งหมื่น เครื่องใช่ไหมครับคูณด้วยราคา สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเครื่องเท่ากับ สองจุดห้า ล้านบาท แรงงานที่ใช้ก็คือ ห้าสิบ คนนะครับทำงานวันละ แปด ชั่วโมงนะครับทำยี่สิบห้า วันต่อเดือนนะครับแล้วก็ชั่วโมงละ สี่สิบ บาท ก็จะมีค่าแรงอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ล้านบาทคำนวณอัตราผลผลิตด้านแรงงานออกมาเท่ากับ สองจุดห้า หารด้วย ศูนย์จุดสี่ เท่ากับ หกจุดสองห้า นะครับแต่หลังจากนั้นนะครับเดือนถัดมาเนี่ยเราเพิ่มผลผลิตเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน เครื่อง เพิ่มคนงานเพิ่มอีก สิบ คนนะครับจาก หนึ่งหมื่นสองพัน เครื่องเนี่ยคูณด้วย สองร้อยห้าสิบ เท่ากับ สาม ล้านบาท แรงงานที่ใช้นะครับหกสิบ คนนะครับคูณด้วย แปด ชั่วโมงคูณ ยี่สิบห้า วันนะครับคูณนะครับสี่สิบ บาทต่อชั่วโมงก็เท่ากับ ศูนย์จุดสี่แปด ล้านบาทนะครับนำผลผลิตหารด้วยทรัพยากรที่ใช้นะครับ สามจุดศูนย์ หารด้วย ศูนย์จุดสี่แปด ก็เท่ากับ หกจุดสองห้า นะครับเราจะเห็นได้ว่าแม้นะครับแม้ว่าผลผลิตเราจะเพิ่มขึ้นเนี่ยแต่อัตราผลผลิตเราก็ยังเท่าเดิมนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่ชัดนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเพิ่มอัตราผลผลิต productivity เนี่ยให้มากขึ้นเนี่ยเรามีหลายแนวทางนะครับอาจจะเป็นการที่เราใช้ทรัพยากรก็คือใช้คนเท่าเดิมนะครับห้าสิบคนเนี่ยแล้วให้ผลผลิตเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน เครื่องโดยปรับปรุงกระบวนการทำงานนะครับโดยปรับปรุงเทคนิคการทำงานต่างๆเพื่อให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นหรืออาจจะเพิ่มคนขึ้นมาห้าคนนะครับในสัดส่วนที่น้อยกว่าปริมาณผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับอย่างเงี้ยก็จะทำให้อัตราผลผลิตเราเนี่ยสูงขึ้นด้วยนะครับบริษัทก็จะมีผลประกอบการหรือว่ามีกำไรที่มากขึ้นนะครับหลังจากนั้นนะครับเรามาสร้างแนวคิดแนวทางในการเพิ่ม productivity นะครับเพื่อให้เรามีเขาเรียกว่ารูปแบบนะครับในเรื่องของการคิดมีแนวทางในการคิดว่าถ้าเกิดเราอยากเพิ่มอัตราผลผลิตเนี่ยเราจะเพิ่มยังไงนะครับโดยจากคอร์สนี้นะครับเรามีทั้งหมดอยู่ ห้า แนวทางนะครับแนวทางที่หนึ่งก็คือการเพิ่มผลผลิตเพิ่มนะครับทรัพยากรที่ใช้เท่าเดิมหรือว่า output เพิ่มแต่ input เท่าเดิมแนวทางที่สองผลผลิตเพิ่มใช้ทรัพยากรลดลง output เพิ่มแต่อะไรครับ input ลดลงอันนี้คือ work มากนะครับก็คือผลผลิตเพิ่มด้วยแล้วก็ทรัพยากรลดลงด้วยนะครับแนวทางที่สามก็คือผลผลิตเพิ่มการใช้ทรัพยากรเพิ่มขึ้นนะครับแต่ใช้ในอัตราที่ต่ำกว่านะครับแล้วก็แนวทางที่สี่ก็คือผลผลิตคงที่ขณะที่เราใช้ทรัพยากรลดลงแล้วก็สุดท้ายนะครับแนวทางที่ห้าเนี่ยผลผลิตลดลงนะครับแต่เราใช้ทรัพยากรลดลงในอัตราที่สูงกว่านะครับมองตัวนี้อาจจะยังนึกภาพไม่ชัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าทั้งห้าแนวทางเนี่ยเราจะทำยังไงให้เราสามารถเข้าใจแล้วก็จำ concept นี้นะครับให้ได้นะครับก็มาดูแนวทางที่หนึ่งจะเห็นไหมครับผลผลิตเพิ่มนะครับผลผลิตเพิ่มขึ้นเช่นเคยผลิตได้เคยมีผลผลิตเนี่ยผลิตได้วันละหนึ่งร้อยชิ้นนะครับใช้คนอยู่สิบคนนะครับแต่อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตได้โดยใช้อะไรครับทรัพยากรเท่าเดิมนะครับในส่วนของแนวทางที่สองนะครับก็คือผลผลิตเพิ่มนะครับก็ทรัพยากรที่ใช้เนี่ยลดลงด้วยนะครับอย่างเช่นเคยนะครับทำการผลิตตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับได้วันละ หนึ่งพัน ชิ้นนะครับใช้คนอยู่ ห้าสิบ คน หลังจากนั้นเราสามารถที่จะปรับปรุงกระบวนการทำงานเนี่ยนะครับกระบวนการผลิตให้เพิ่มจาก หนึ่งพัน ชิ้นเนี่ยเป็น หนึ่งพันสอง องพันห้าร้อย หรือว่า สองพัน ชิ้นนะครับแต่นะครับก็ยังสามารถลดทรัพยากรจาก ห้าสิบ คนเนี่ยลงอาจจะเป็น สี่สิบแปด สี่สิบห้า สี่สิบ สามสิบห้า คนนะครับอันนี้จะทำให้ยิ่งทำให้บริษัทเราเนี่ยนะครับหรือว่าองค์กรของเราเนี่ยมีผลกำไรมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมานะครับภาพนี้นะครับแนวทางที่สามก็คือเราสามารถเพิ่มผลผลิตได้นะครับแต่มีข้อจำกัดว่าเอ้ยเต็มที่แล้วเราจำเป็นต้องเพิ่มทรัพยากรด้วยนะครับอย่างเช่นต้องการเพิ่มผลผลิตเพื่อตอบสนองออเดอร์ความต้องการของลูกค้านะครับจาก หนึ่งพัน เนี่ยไปเป็น สองพัน ชิ้นต่อวันนะครับเมื่อก่อนเลยเคยใช้คนอยู่อะไรครับสิบคนเราอาจจะเพิ่มขึ้นอีกห้าคนนะครับเป็นสิบห้าคนก็คือเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผลผลิตเราเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับทำให้ตัวอัตราผลผลิตเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับต่อมานะครับแนวทางที่สี่นะครับก็คือจะเห็นจากภาพเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าผลผลิตเนี่ยคงที่นะครับแต่เราสามารถที่จะลดที่ใช้เนี่ยลดลงได้นะครับอย่างเช่น ผลิตได้วันละ หนึ่งพัน ชิ้นนะครับเคยใช้คนอยู่ อ่ายี่สิบคนนะครับหลังจากนั้นเรามีการใช้เทคนิคใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการปรับปรุงงานนะครับปรากฏว่าคนที่ใช้เนี่ยสามารถลดลงได้นะครับจาก ยี่สิบ คนเนี่ยอาจจะเหลือ สิบแปด สิบห้า เหลือ สิบ คนนะครับอ่าตรงนี้ทำให้บริษัทเนี่ยมีผลกำไรมากขึ้นแล้วนะครับสุดท้ายเลยนะครับก็คือแนวทางที่ห้านะครับเป็นแนวทางในการเพิ่ม productivity นะครับให้สูงขึ้นเนี่ยด้วยผลผลิตที่ลดลงนะครับแล้วก็ทรัพยากรลดลงในอัตราที่สูงกว่านะครับอาจจะมีบางสถานการณ์นะครับที่เขาเรียกว่าความต้องการของตลาดเนี่ยมีการปรับลดลงนะครับองค์กรหรือว่าบริษัทเราก็ต้องปรับตัวตามด้วยนะครับอย่างเช่นเคยผลิตได้นะครับ <coughs> มีความต้องการของลูกค้าเนี่ยเดือนละหนึ่งอ่าเดือนละเอ้ยวันละ หนึ่งพัน ชิ้นนะครับปรากฏว่าลูกค้าต้องการเนี่ยวันละแปดร้อยชิ้นนะครับก็คือมีความต้องการลดลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราเคยใช้ทรัพยากรใช้แรงงานอยู่ที่หนึ่งร้อยคนนะครับหนึ่งร้อยคนเราก็ปรับปรุงวิธีการทำงานนะครับโดยให้ใช้ทรัพยากรลดลงในในสัดส่วนหรือว่าอัตราส่วนที่ที่มากกว่าเอาพุทที่ลดลงนะครับอาจจะลดลงเหลืออะไรครับเจ็ดสิบคนนะครับหกสิบคนห้าสิบคนอย่างเป็นต้นนะครับก็ถ้าเกิดว่าลดลงมาเหลือห้าสิบคนเนี่ยจากหนึ่งร้อยคนก็ลดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแต่ผลผลิตเราลดลงมาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับลักษณะอย่างเงี้ยอัตราผลผลิตเราก็สูงขึ้นด้วยนะครับจะเห็นได้ว่าเรามีทั้งหมดอยู่ห้าแนวทางนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางทั้งหมดเนี้ยเราก็จะเป็นเขาเรียกว่านัก productivity หรือว่านักปรับปรุงงานนะครับเพื่อให้องค์กรหรือว่าบริษัทของเราเนี่ยมีกำไรมากขึ้นนะครับสำหรับคอร์สนี้นะครับสุดท้ายนะครับก็จะมีแนวคิดด้านเศรษฐกิจแล้วก็สังคมนะครับ อีกมุมมองหนึ่งนะครับก็คือเขาบอกว่าเหนือสิ่งอื่นใดการเพิ่มผลผลิตก็คือ หนึ่ง ทัศนคติทัศนคติของจิตใจที่แสวงหาการปรับปรุงสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นนะครับสอง เขาบอกว่าจะมีความเชื่อมั่นว่านะครับเราสามารถทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานและพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้นะครับต่อมานะครับความพยายามอย่างไม่มีมีที่สิ้นสุดเนี่ยที่จะปรับปรุงสภาพแวดล้อมนะครับหรือว่าเศรษฐกิจให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับก็คือความเชื่อในความก้าวหน้าของความสามารถของมนุษย์นะครับนี่คือแนวคิดในเรื่องของ productivity นะครับสำหรับคอร์สนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า หลายๆท่านที่เข้ามารับฟังเนี่ยจะได้ความรู้นะครับแล้วก็ได้แนวคิดในเรื่องของการที่เราจะเป็นนัก productivity นะครับเพื่อนำแนวคิดตัวนี้ไปต่อยอดในการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงงานในธุรกิจของเรานะครับเพื่อให้บริษัทของเราเนี่ยมีผลกำไรที่มากขึ้นนะครับมีผลกำไรที่มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะนำผลกำไรเหล่านี้นะครับมาต่อยอดธุรกิจให้องค์กรเราเติบโตได้อย่างยั่งยืนแล้วก็หากได้กำไรที่สามารถแบ่งปันมาสู่พนักงานได้ก็ทำให้ทุกคนนะครับในองค์กรเราเนี่ยมีความสุขนะครับแล้วก็เติบโตไปด้วยกันได้อย่างยั่งยืนนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบนะครับการบรรยายเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวรอ มีโอกาสนะครับเดี๋ยวเรามา ฟังคลิปใหม่ๆในอนาคตนะครับต่อไปนะครับครับสวัสดีครับ